ฟรีดาวน์แถมผ่อนงวดละ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับ มาพบกับผมเซลพีนะครับ จากเต็นท์รถกอริลล่านวนครนะครับ วันนี้พี่จะพาลูกค้ามาแนะนำในรถรุ่น Honda Jazz นะครับ รุ่น V ปี สองพันสิบแปด นะครับ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะครับ ฟรีดาวน์แถมผ่อนงวดละ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ครับ รถ Honda Jazz คันนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่สวยงามนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นรุ่นที่ minor change แล้วนะครับ กระจังหน้านะครับ ครับ เดี๋ยวพี่จะพาลูกค้ามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับเป็นแนวแบบสปอร์ตนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ตัดกับสีบลอนด์ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ แถมระบบสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้ได้เป็น push start แล้วอ่าไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะครับ ถัดมาครับในส่วนของวิทยุและแอร์นะครับถ้าเรียกว่าสภาพเนี่ยใหม่มากนะครับ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับ ครับอ่าพี่จะพามาดูด้านหลังต่อนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเรียกว่ารถยนต์ Honda เนี่ยนะครับเขามีเอกลักษณ์ในเรื่องของความกว้างของห้องโดยสารด้านหลังอยู่แล้วนะครับครับ และสำหรับตัวรถ Honda Jazz นะครับยังมีเรียกว่าข้อพิเศษมากกว่ารุ่นอื่นนะครับ ก็คือว่าตัวรถเนี่ยสามารถที่จะอ่าพับแยกแบบ สี่สิบ หรือแบบจะพับ อ่าร้อยไปเลยก็ได้นะครับ แถมความพิเศษคือเขาจะแบนราบไปเลยอ่าเรียกว่าลูกค้าอยากจะขนของอ่าของชิ้นใหญ่ๆทีวีจักรยานสามารถขนเข้าไปได้เลยนะครับ และนอกจากนั้นยังไม่พอด้านนี้ครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะอ่าเรียกว่าขนต้นไม้หรือขนในของในแนวสูงเนี่ยตัวเบาะที่นั่งเนี่ยสามารถที่จะพับขึ้นมานะครับ แล้วล็อกได้ด้วยอ่าแล้วก็จะมีพื้นที่สเปซนะครับในการขนของอ่าของสูงๆได้นะครับ ครับผมและทั้งหมดนี้นะครับต้องเรียกว่า Honda Jazz รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ยอดนิยมทั้งมือหนึ่งและก็ตอนเป็นมือสองก็ยังยอดนิยมอยู่นะครับ แน่นอนครับใครมาก่อนได้ก่อนนะฮะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อพี่ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า หก สอง สอง หก นะครับหรือ add Line มาที่เบอร์นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.